ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจ นี่สโลแกนของคุณครูเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคนะครับ คุณครูเริ่มทำสัญลักษณ์ไม่รู้มองเห็นไหม
มาเรียนกันต่อหนังสือหน้า 33 นะครับ หนังสือ Smile 5 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.5 ทั่วประเทศนะครับ ผมจะวงเล็บไว้หน้าปกว่า workbook นั่นก็คือเป็นแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องกันนะครับ ผมข้อที่ 3 ก็บอกว่าให้ read ให้อ่านนะครับ and และให้ complete ทำให้สมบูรณ์นะครับผม ดังนั้นคำที่จะนำมาเติมก็คือแทนรูปภาพนั่นเองนะครับ มีรูปภาพอยู่เราก็เขียนคำศัพท์แทนรูปภาพลงไป หัวข้อเรื่องก็คือ healthy habit นะครับ habit แปลว่าอุปนิสัย หรือว่าแปลว่านิสัย หรือแปลว่าพฤติกรรมก็ได้นะครับ healthy แปลว่าดีต่อสุขภาพ ก็คือนิสัยที่ปฏิบัติอย่างไรให้ทำให้สุขภาพดีนั่นเองนะครับนะ เนื้อเรื่องก็คือ my brother has a healthy diet นะครับ my brother นะที่นี่คุณครูแปลพี่ชายก็แล้วกันนะครับนะเพราะแปลได้ทั้งพี่ชายน้องชาย พี่ชาย my ของฉันนะครับ นะนักเรียนป.5 เนี่ยคุณครูพยายามแปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับนักเรียนจะได้เก่งๆ my แปลว่าของฉันนะครับนะ <coughs> brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชาย พี่ชายของฉัน has แปลว่ามีนะครับนะนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับนะถ้าประธานพหูพจน์ต้องคู่กับ have นะครับ แต่ถ้าประธานเอกพจน์ใช้คู่กับ has นะครับนะ A healthy diet นะครับ healthy เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แต่มาขยายคำว่า diet diet เป็นคำนามนะครับ แปลว่าอาหารนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าอดอาหารนะครับนะ diet เนี่ยแปลว่าอาหารธรรมดาเนี่ยนะครับ เหมือนกับคำว่า food เนี่ยนะครับ พี่ชายของฉันมีอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับผม he always นะครับสม่ำเสมอนะครับ always ว่าสม่ำเสมอหรือตลอด เขาจะกินนะครับ หรือรับประทานอะไรครับ vegetable นะครับ รูปนี้ก็คือเขียนคำว่า vegetable ลงไปเติม s ด้วยนะครับ เพราะว่าผักหลายชนิด and และนะครับ fruit ผลไม้นะครับ เติม s คำว่า fruit เนี่ยเป็นคำที่แปลกนะครับนักเรียนนะ บางครั้งนั้นเป็นนามนับไม่ได้นะครับ บางครั้งก็ใช้เป็นนามนับได้นะครับนะ บางทีนักเรียนอาจจะงง เอ๊ะทำไม fruit บางทีไม่เติม s นะครับ ก็แปลว่าเขารับประทานผักแล้วก็ผลไม้นะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ always แล้วก็ he always อีกเหมือนเดิมนะครับ drink แปลว่าดื่มนะครับนะเป็นคำกริยา a lot แปลว่าเยอะนะครับ แปลว่ามาก เขาดื่มอะไรมากครับ ดื่มน้ำนะครับ water นะครับ He sometimes sometimes แปลว่าบางครั้งนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 25%นะครับ always นี่คิด 100%เต็มนะครับนะนักเรียน Eat นะครับ บางครั้งนั้นขอรับประทานอะไรครับเค้กนะครับนะตามรูปเนี่ยนะครับ แล้วก็คุกกี้นะครับนะ His favorite food นะครับ อาหารที่ชื่นชอบของเขานะครับ แปลอย่างนี้นะครับนะตามเมาส์ที่คุณครูชี้นะครับนะ food อาหาร favorite เป็นที่ชื่นชอบ his ของเขา is คือนะครับ คือตามภาพก็ใส่คำว่าสลัดลงไป but แต่ว่านะครับ he doesn't like เขาไม่ชอบตามภาพก็คือ tomatoes นะครับ เติม es นะครับนะ tomatoes เนี่ยเพราะลงท้ายด้วยสระนะครับนะ ไม่ได้เติม s อย่างเดียวนะครับ คุณภาสินนะครับนะแซ่ลิมนะครับนะขอขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมอยู่ตอนนี้ My brother นะครับพี่ชายของฉัน has a healthy habit too นะครับ พี่ชายของฉันมีพฤติกรรมนะครับ มีนิสัยที่รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ too แปลว่าด้วยเหมือนกันนะครับ He always นะครับ cleans his teeth นะครับ เขานั้นทำความสะอาดฟันเสมอก็คือแปรงฟันนั่นเองนะครับ Before bed หรือว่า before go to bed ก็คือแปลว่าก่อนเข้านอนนั่นเองนะครับ อย่าไปแปลว่าก่อนเตียงนะครับนะ And he goes to bed at ดูนาฬิกานะครับ ก็คือ 9 o'clock นะครับ แล้วเขาก็เข้านอนเวลา 9 o'clock ในแปลว่า3ทุ่มนะครับนะถึงยังไม่ได้บอกว่า PM ก็ตามนะครับนะ และแล้วก็แปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับนะที่แปลไปนะครับนะแปลออกมาเป็นภาษาไทยได้ดังนี้นะครับ ลูกๆนักเรียน ต่อไปเลยนะครับผมนั่นก็คือ now ตอนนี้นะครับให้ write ให้นักเรียนเขียนนะครับ about เกี่ยวกับ your healthy habit ก็คือพฤติกรรมที่ทำให้กินอาหารแล้วดีต่อสุขภาพนะครับ your ของนักเรียนเอง use โดยการใช้นะครับ the paragraph ก็คือย่อหน้าหรือเนื้อเรื่องที่เราได้แปลไปเมื่อกี้นะครับ above แปลว่าด้านบน as ในฐานะนะครับ a model เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่าง นั่นก็คือให้นักเรียนนะครับ เขียนพฤติกรรมที่ทำให้ รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ โดยใช้ตัวอย่างข้างบนนะครับ โดยใช้เนื้อเรื่องข้างบนเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับ นี่คือคำแปล เขาขึ้นต้นประโยคมาให้ว่า I have a healthy diet นะครับ แปลว่าฉันมีอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็เขียนต่อลงไปดังนี้นะครับผมนั่นก็คือ I always eat vegetable and fruit นะครับ ฉันรับประทานผักและผลไม้เสมอเลยนะครับนะ อย่าลืมนะครับ adverb of frequency นะครับ always sometimes often นะครับนะ ให้วางหน้าคำกริยาและวางหลัง verb to be นะครับนักเรียน หลักการใช้คำเหล่านี้ บอกแล้วว่าคุณครูสอนแปลให้ทุกคำศัพท์แล้วสอนไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับ And และนะครับผลไม้ fruit นะครับ every day every day ก็เหมือนกันนะครับ แปลว่าทุกวันแต่ day ห้ามเติม s นะครับนะ เพราะว่า every somebody everybody someday นะครับ every day นะครับ any day อะไรก็แล้วแต่นะครับ ห้ามเติม s คำเหล่านี้เป็นเอกพจน์เท่านั้นนะครับผม I will drink a lot of juice and water นะครับ ฉันดื่มน้ำนะครับมากนะครับ น้ำผลไม้นะครับผมแล้วก็น้ำเปล่านะครับ เสมอเลยนะครับ always I don't eat sweet and lollipops นะครับ ฉันจะไม่กินลูกอมนะครับ ในที่นี้ sweet ในที่นี้แปลว่าลูกอมก็แล้วกันนะครับ หรือลูกกวาด แล้วก็อมยิ้มนะครับนะ lollipop I always clean my teeth every day นะครับ ฉันทำความสะอาดฟันของฉันทุกวันก็คือฉันแปรงฟันทุกวันนั่นเองนะครับ หรือนักเรียนจะเขียนเป็นว่า I always brush my teeth ก็ได้นะครับ I have healthy habit too นะครับ ฉันมีพฤติกรรมที่รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยเหมือนกัน เหมือนที่ได้แปลมาแล้วข้างบนนะครับนะ I do exercise นะครับ แปลว่าฉันออกกำลังกายนะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับ ประโยคนี้ให้ใส่ do เข้ามาด้วยนะครับนะ อย่าใช้คำว่า I exercise เฉยๆนะครับนะ I do exercise every day นะครับ ทุกวัน I go to bed at 8:30 นะครับ ฉันเข้านอนเวลา8โมงครึ่งหรือไม่ใช่8โมงครึ่งนะครับ ภาษาไทยต้อง2ทุ่มครึ่งนะครับนะ at 8:30 นะครับผม แล้วนี่คือคำแปล นี่คือตัวอย่างนะครับนะนักเรียนนำไปดัดแปลงนะครับ ไปเปรียบเทียบนะครับลูกๆนะเวลาเขียนว่าประโยคแบบไหนเขียนอย่างไรนะครับ นี่คือตัวอย่าง และแล้วก็จบหน้าที่ 33
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.